ก็ต้องออกตัวกับพี่น้องนิดหนึ่งว่าในสิ่งที่ทำไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่มีเหลืองไม่มีแดงเป็นคำถามตลอดทางที่ออกจากนครมา ถึงสุราษฎร์ถึงชุมพรก็มีคำถามตลอดว่า ผู้ใหญ่อยู่ตรงไหนอยู่สีไหนทำมารับใช้ใครรับใช้เหลืองรับใช้แดง ผมก็เรียนบอกไปว่ามันคนละเรื่องกัน มันไม่มีมัน ผมคิดว่ามันก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมืองไปเพราะความเป็นอยู่ของผมก็ไม่มีการเมือง ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มัน ความจริงมันคนละเรื่องกัน ท่านทักษิณจะอยู่จะไปอำมาตย์จะอยู่จะไปมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรื่องของเราคือลูกหลานเราเดือดร้อน 80% ของเยาวชนที่มีอยู่จริงในท้องถิ่น ในบ้านผมติดยา เด็ก10 ขวบติดยา ต่ำสุด10 ขวบสูงสุด55 ปีติดยา ทุกถนนทุกตรอกทุกซอยมีการซื้อมีการขาย มีการแลกเปลี่ยนมีขบวนการยาเสพติดอยู่เต็มไปหมด ทุกตรอกทุกซอย มันเป็นความหายนะของลูกหลาน ที่เรา อย่างผมนี่ ขอเรียนพี่น้องนิดหนึ่งว่า เราสู้กันมา ตลอด15 ปี ไม่ได้นึกว่าจะเดินเข้ากรุงเทพก็เดินเพื่อหวังเป็นข่าวหรือว่าให้ สร้างความสำคัญให้กับตัวเองมันไม่ได้เป็น แบบนั้น ใน ระยะตลอด15 ปี เราพยายามต่อสู้เพื่อเอาลูกหลานเราคืนมาแต่เป็นการสู้กันจริงๆสู้กัน ตาต่อตาควันต่อควันแล้วก็ใช้ทุกวิธี จารีตประเพณีวิถีศาสนาอาวุโสความเชื่อธรรมชาติอะไรที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่พึงมีที่พึงคิดได้ก็เอามาใช้หมด อย่างผมก็ต้อง พูดเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมทุกเวทีเพราะผมไม่ใช่นักพูดผมพูดไม่เป็นแต่สิ่งผมมีคือ ประสบการณ์ จะมาบอกเล่าแลกเปลี่ยนกับพี่น้องเพราะตลอดระยะทางที่เดินผ่านมา มันเหมือนกับขวัญร้ายไม่ใช่ขวัญร้ายที่ว่าเราเดินตีนเน่าตีนเปื่อยอะไรมันคนละเรื่องกันแต่ขวัญร้ายก็คือ เราพบว่าทุกพื้นที่ที่เดินผ่านมาก็มีปัญหาใกล้เคียงกัน ในนครไม่ต้องพูดถึงเพราะเรารู้สภาพอยู่พอมาถึงสุราษฎร์ก็ หนักกว่านครอีก เป็นปัญหาเดียวกัน ที่พี่น้องเราได้รับปัญหาเหมือนกันมาถึงชุมพรก็เหมือนกัน หนักเบาตามสภาพของพื้นที่ นั้นๆอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่ง ต่างกัน ไม่ได้มากอะไร แต่ภาพปัญหาก็เหมือนกัน แต่วิธีการแก้ปัญหาก็
ชุมชนอย่างเช่น ข้าวต้ม
ต่างกัน แต่ละพื้นที่ที่ได้เก็บเกี่ยวมาบางพื้นที่ก็
เป็นโครงการที่เป็นพื้นที่ให้ศูนย์
ไม่ได้มีการต่อสู้ ไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเลย ไม่ได้มีการต่อสู้ไม่ได้มีการเริ่มต้นนั่งรอแต่
จะมีพวก กลุ่มต่างๆ
ความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียว
ของ
ผมไปนั่งคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาคือนักสู้ เขาไปสู้เพื่อทักษิณให้กลับมาเขาไปสู้เพื่ออำมาตย์ได้ครองประเทศต่อไปและผมก็ถามเขาว่าทำไมไม่สู้เรื่องลูกหลานตัวเองเรื่องนั้นมันไกลตัว ท่านเหล่านั้นจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรมันไม่น่าจะใช่เรื่องของเราแต่เรื่องของเราคือเราแทบไม่มีลูกหลานจะเหลือ เรื่องของเราแทบจะไม่มีการต่อสู้อะไรทั้งสิ้นนั่งรอให้คนอื่นช่วยอย่างเดียว พี่น้องประจวบก็บอกว่าปัญหาของเขาคือหนอนหัวดำกินใบมะพร้าว แต่เราก็ถามพี่น้องว่าที่หนอนหัวดำกินลูกหลานของเรามันคือปัญหาไหม
อะไรบ้าง ใน
ผมไม่เห็นพี่น้องที่ประจวบ
พื้นที่บ้านหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
เสียสติไปสักคนเกี่ยวกับหนอนหัวดำที่กินใบมะพร้าวแต่ลูกหลานของเราที่เสพยาหรือว่าเล่นยาจนเกินไปเสียสติไปตั้งหลายคนที่ประจวบ
ที่ตำบล
มาถึงสุราษฎร์ก็ปิดถนน พร้อมจะปิดถนนเพราะปาล์มราคาตกบาท2 บาท เขาคิดว่าปัญหาใหญ่หลวงแล้ว แต่ปัญหาที่ว่าลูกหลานของพี่น้องชาวสุราษฎร์เป็น มากเป็นเกือบแสนคน
ต่อเนื่อง
ติดยาอยู่
มันอยู่หมายถึงว่าปลอด
ความจริงมันคือภัยร้ายมันคือมหัน
รอบๆอยู่ที่ต้องทำให้
ตภัยเป็นเรื่องของเราแต่ น้อยคน
ที่อยู่อำเภอ
ที่จะมองว่า
ชุมชนของผู้ใหญ่
เรากลับมองไปว่าเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา
ตลอดเวลา